มันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆใช่ไหมบางทีเราตามผู้นำสุดท้ายเราผิดหวังใช่ไหมผู้นำคนนี้สุดยอดผู้นำคนนี้ เยี่ยมอะไรต่างๆเวลาเราไปถึงเวลาเราเห็นชีวิตเขาล้มลงใช่ไหมครับ บางทีเราก็เป็นปัญหาด้วยใช่ไหม เพราะเราเลือกที่จะทำไมครับตามมนุษย์ แต่จริงๆชีวิตคริสเตียนต้องตาม พระเจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้าเราต้องตามพระเจ้าพระเยซูคริสต์ตามพระวิญญาณเอเมนไหมครับซึ่งเป็นพระเจ้าองค์เดียวของเรา ขอให้เราตามพระองค์นะครับอย่าตาม มนุษย์หรือเชื่อใจจนแบบพี่น้องสังเกตไหมไอ้พวกที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมครับหรือพวกที่ล่อลวง ผู้ที่เกษียณผู้ที่มีเงินใช่ไหมออมต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยเอาไปซื้อรถใช่ไหมครับแล้วไปขายรถอะไรเงี้ยนะได้กับอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายบางคนก็สูญเสียใช่ไหมครับ ตรงนั้นไปเห็นไหมครับ การเลือกที่เลือกข้างที่ผิดเนี่ยโอกาสพลาด สูงใช่ไหมครับ ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราครับ ในโยชูวาบทที่1ข้อที่5บอกไว้อย่างนี้ว่าไม่มีผู้ใดจะยืนหยัดต่อสู้เจ้าได้ บางครั้งเราแหมพอเรามีพระเจ้าไปท้าทายใช่ไหมครับไปท้าทายคนอื่นบอก พระเจ้าเรายิ่งใหญ่พระเจ้าเราไม่ตายแต่อย่าลืมนะครับเราที่ตายนะ แต่การที่เราจะพูดเราจะ ท้าทายแบบนั้นเราต้องบอกว่าอะไรครับ พระเจ้าช่วยเราให้ผ่านยังไงใช่ไหมครับในสถานการณ์ในเรื่องเหล่านี้ ให้เป็นคำพยานเป็นชีวิตที่มีพระองค์นำใช่ไหมครับหรือเปลี่ยนสถานการณ์ให้เรา ฉะนั้น ไม่มีผู้ใดจะยืนหยัดต่อสู้เจ้าได้ตลอดชีวิตของเจ้าเราอยู่กับโมเสสมาแล้วฉันใด เราจะอยู่กับเจ้าฉันนั้นเราจะไม่ละเลยหรือละทิ้งเจ้าเสียในพระคัมภีร์ตอนนี้เราเห็นว่าพระเจ้าพูดกับใครครับ โยชูวาพี่น้องใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราดูในโยชูวาบทที่1ข้อ5นี่มันขึ้นพระธรรมโยชูวาครับ พระคัมภีร์คือตอนนั้นเนี่ยถ้าเราดูโมเสสกับโยชูวาใช่ไหมครับ เราเห็นว่า โยชูวานี่จะเป็นผู้ช่วยโมเสสใช่ไหมครับเหมือนกับเงาของโมเสสทาบโยชูวาอยู่ใช่ไหมครับ คือจะทำอะไรล้ำหน้าโมเสสก็ไม่ได้ใช่ไหมไม่กล้า แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเหมือนกับว่าเราเองเหมือนเราเลี้ยงลูกใช่ไหมครับ แล้วคอยป้อนใช่ไหม คอยให้เงินคอยหาอาหารคอยอะไรดูแลทั้งหมดนะสุดท้าย ลูกก็ไม่สามารถที่จะมั่นใจว่าตัวเองจะทำสิ่งเหล่านั้นได้ ฉะนั้นโยชูวาเองก่อนจะรับ การเป็นผู้นำต่อจากโมเสส ไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีบทเรียนหลายอย่างถ้ามีโอกาสผมจะเอาเรื่องนี้มาแบ่งปันกับพี่น้องในคริสตจักร ฉะนั้นโยชูวาได้เป็นเหมือนกับคนแข็งแรงใช่ไหมแข็งแกร่งแต่จริงแล้วอ่อนแอครับ จนพระเจ้าต้องมาตรัสและก็บอกกับเขาส่วนตัว ว่า โยชูวาไม่มีผู้ใดจะยืนหยัดต่อสู้เจ้าได้เจ้าจะไปตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมครับเหมือนที่พระคัมภีร์ได้พูดกับคนของพระเจ้าใช่ไหมครับเราเห็นหลายคนนะ ใช่ไหมครับเหมือนพูดกับโยชูวาในช่วงหนึ่งใช่ไหมครับบอกว่า เจ้าจะไปในถิ่นฐานใดใช่ไหมครับพระเยโฮวาอยู่กับเจ้า พระเยโฮวาจะเป็นพระเจ้าเจ้าจะปกป้องจะนำจะให้เจ้าไปสู่เป้าหมายใช่ไหมครับไปสู่ความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้า พูดกับโยชูวา และพูดกับเราทั้งหลายในวันนี้ด้วยเอเมนไหมครับ ไม่มีผู้ใดจะยืนหยัดต่อสู้เจ้าได้ถ้าเจ้ายืนอยู่ข้างเราเอเมนไหมครับ ต้องยืนอยู่ข้างพระเจ้า ต้องยืนอยู่โดยมีพระเยซูคริสต์ ใช่ไหมครับมีพระวิญญาณ นำเราทุกคนนะครับ แล้วเราเห็นชัดเจนว่าเราอยู่กับโมเสสมาแล้วฉันใด เราอย่าอยู่กับเจ้าอยู่กับโยชูวา แล้วถ้าพูดมาถึงเราบอกพระเจ้าก็จะบอกเราเราอยู่กับโมเสสอยู่กับโยชูวาใช่ไหมครับและคนอื่นๆที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เราอยู่กับเจ้าทั้งหลายเอเมน และเราจะอยู่กับ เจ้าโดยไม่ละเลยหรือละทิ้งเจ้า ขอบคุณพระเยซูไหมครับ นี่คือคำตอบอันหนึ่งที่ผมได้รับจากพระเจ้า เวลาบอกกับพระเจ้าผมพูดอย่างนี้นะครับบอกพระองค์เจ้าค่ะลูกก็ อาจจะไปคืออายุมันเริ่มมากขึ้นใช่ไหมครับจะไปทาง60อะไรอย่างเงี้ย หลายปีก่อน บอกกับพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าค่ะลูกไม่อยากจะเดินผิดพลาดไม่อยากจะล้มเหลวลูกจะอยู่อยากเห็นการนำทุกครั้งเวลาจะไปเดินไป ไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่ของเจ้าทำ สิ่งที่ลูกเห็นการนำของพระองค์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนะครับตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาได้เห็นชัดเลย เวลาจะเหมือนป่วย พระเจ้าก็จะให้งานที่ไม่ได้ทำให้เราไม่ได้รับใช้ใช่ไหมครับ แล้วให้พัก แล้วเป็นเวลาที่เราไม่ต้องไปทิ้งงานพระเจ้าเลย ผมขอบคุณพระเจ้าในตรงนี้นะครับหลายอย่าง ที่เห็นพระคุณของพระเจ้า แล้วก็มันมาบอกกับตัวเองว่าเราต้อง อย่าสักแต่รับพระคุณใช่ไหมครับ แต่จงทำไมครับตอบสนองพระคุณคือรับใช้ปฏิบัติพระองค์เอเมนไหมครับ อะไรที่จะทำได้เหมือนที่เห็นทัพทีมเห็นผู้ต่อเห็นหลายๆคนเนาะที่มีโอกาสรับใช้ทุกคนทำได้หมดครับ งานรับใช้ไม่ใช่มายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ กวาดเก็บดูแลใช่ไหมครับอารักขา สิ่งที่เป็นของพระเจ้า นั่นก็คืองานรับใช้ การดูแลผู้ป่วยการดูแลพ่อแม่การดูแล ลูกๆสามีภรรยาใช่ไหมครับนั่นคืองานรับใช้ หลายคนจะเข้าใจว่า ต้องมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ครับฉะนั้นการรับใช้งานรับใช้ก็คือเราอยู่ตรงไหนก็ได้ ที่เมื่อทำแล้วคนอื่นมองเห็นพระเยซูใช่ไหมครับ เราเป็นเหมือนตัวหนังสือของพระองค์ให้คนทั้งหลาย เวลาเราจะเผชิญอะไรพระเจ้าจะเป็นอะไรครับเป็นด่านหน้าป้องกันชีวิตของเราครอบครัวของเราสามีภรรยาหรือลูกๆหรือญาติพี่น้องเห็นไหมครับ ฉะนั้นคำพยานหลายคนจะเห็นว่าพระเจ้าถ้าพระเจ้าอยู่กับเรา ไม่มีอะไรจะทำให้เราขาด จากความรักพระคุณของพระเจ้าได้ถ้าพี่น้องอ่านมัน ไม่ว่าซึ่งสูงซึ่งลึกอะไรต่างๆใช่ไหมครับในพระคัมภีร์โรมพูดชัดเจนตรงนี้ ดังนั้นพี่น้องครับ ในโยชูวาบท24ข้อ15บอกว่าและถ้าท่านไม่เต็มใจที่จะปฏิบัติพระเจ้า ท่านทั้งหลายจงเลือกเสียในวันนี้ว่าจะปฏิบัติผู้ใด นี่เป็นคำถามใช่ไหมครับ ที่ใครครับ ที่โยชูวาใช่ไหมครับ ถามคนอิสราเอลในเวลานั้น เหมือนกับเป็นการจะกำชับเป็นการสั่งเสียใช่ไหมเพราะโยชูวาเวลานั้นอายุมากแล้วนะครับ น่าจะ80ใช่ไหมครับน่าจะ80ขึ้นแล้ว แล้วก็เหมือนกับจะรู้ตัวว่าถึงเวลาที่จะจากไปอยู่นะครับ กำชับ คนอิสราเอลเวลานั้นเลยนะครับ บอกว่าถ้าท่านไม่เต็มใจที่จะปฏิบัติพระเจ้าท่านทั้งหลายจงเลือกเสียในวันนี้ว่าจะปฏิบัติผู้ใด นี่เป็นคำถามมายังเราด้วยนะครับ จะปฏิบัติพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปฏิบัติอยู่ในท้องถิ่นภาค ตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติส หรือของคนอโมไรต์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัว ข้าพเจ้า เราจะปฏิบัติพระเจ้าเอเมนไหมครับอันนี้1971นะคำว่าเราคืออะไรครับ เราทุกคนเอเมนไหมครับ เราจะปฏิบัติพระเจ้าเอเมน ถึงใครจะไม่เอาถึงใครจะไม่อยู่ ถึงใครจะถอยใช่ไหมครับถึงใครจะหนีเราเองจะไม่หนีเอเมนไหมครับเราจะยืนปฏิบัติพระเจ้าเหมือนคำถามนี้จะดังก้อง ในเราทั้งหลายในเวลานี้นะครับเหมือนที่ โยชูวาได้พูดกับ คนอิสราเอลในเวลานั้นพี่น้องครับ ถ้าเราดูเนื้อความในจดหมาย ของอาจารย์เปาโลนะครับเราย้อนกลับไปดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ในจดหมายโรมนะครับอาจารย์เปาโล ถามคำถามหนึ่งคำถามใช่ไหมครับและ ในคำถามนั้นมันมีคำตอบเดียว นะครับบอกว่าไงครับ ถ้าเรากับพระเจ้าอยู่ฝ่ายเดียวกันที่ต้องไปดีนะครับ ที่บอกว่าถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใช่ไหมครับ ถ้าเราเองกับพระเจ้าอยู่ฝ่ายเดียวกัน แล้วจะมีอะไรเป็นอุปสรรคขวางเราได้ เห็นไหมครับ เหมือนกับว่าถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใช่ไหมครับ ในพระคัมภีร์บอก แต่ในความหมายมันคือว่าถ้าเรากับพระเจ้าใช่ไหม เรากับพระเจ้าเป็นอะไรครับ เป็นฝ่ายเดียวกัน แล้วจะมีอะไรเป็นอุปสรรคขัดขวางเราได้เอเมนไหมครับไม่มี นอกจากทำไมครับ ตัวเรา ผมยกตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยบางคนโอ้ยวันอาทิตย์ติดได้อาจารย์ล่า ผมได้ยินคำนี้จากพี่น้อง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ลูกมาเขามาปีละทีนะอาจารย์ แต่เราบริหารเวลาไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้เวลาของพระเจ้าทั้งหมดแทนที่เราจะมาเช้าใช่ไหมครับ ฟังเทศเสร็จไม่กินข้าวก็กลับได้ไปอยู่กับลูกหลานใช่ไหมครับก็บอกเขา เราเพื่อชีวิตของเราจะ ให้เขาเห็นว่าการมีพระเยซูใช่ไหมครับมีพระเจ้าอยู่ในชีวิตเราต้องทำอย่างไรดำเนินอย่างไรเห็นไหมครับ แต่ถ้าเขามาเขาเห็นแบบนี้เขาจะบอกว่าโอ้ย โอ้แม่มีปัญหาเดี๋ยวหนูไปหาวันอาทิตย์เลยทุกครั้งจะมาวันอาทิตย์พี่น้องสังเกตไหมจะเป็นอย่างนี้ผมเองแต่ก่อนเคยเป็นครับ บางทีญาติพี่น้องอะไรมาจะมาวันอาทิตย์ ผมจะบอกเลยวันอาทิตย์เจอกันบ่าย วันอาทิตย์ผมต้องไปหาพระเจ้าไปหาพระเยซูก่อน ฉะนั้นเวลาที่เราจะเจอกันมันเยอะแยะ โทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหมครับถ้าพูดถึงแต่ก่อนเนาะที่มันโทรศัพท์ไม่มีภาพไม่มีอะไร หรือเหมือนแต่ก่อนมันจะมีแท็กลิงก์โฟนลิงก์ผมก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาผมว่างเขาพูดแบบนี้ครับคือบางครั้งจะทำให้เหมือนกับคนที่ฟังเรารู้สึกไม่สบายใจ โอ้แสดงว่าบ่ฮักแม่ได้เนี่ย มีคำพูดอย่างนี้มาครับ แสดงบ่เห็นความสำคัญกับพี่น้องได้เนี่ยลูกหลานเป็นอย่างนี้ครับ เพราะในบริบทของผมคือเป็นลุงเป็นพี่ชายโตใช่ไหมครับ แล้วลูกหลานอะไรมามันเยอะแยะ บอกชัดเลยครับหลังจากนั้นเขาจะไม่มาวันอาทิตย์ เขาจะมาอะไรก็ตามเขาจะมาวันอื่นๆ อันนี้คือในครอบครัวผมนี่คือเราต้องชัดเจนนะครับเพราะพระเจ้า
โทษนะคะ
ครับ
ต้องรักษามัน
ใช่ครับใช่ นั่นคือ
มัน จะไปโบ
ครับ
ไม่เหมือนกันคุณมีความสุขมาคุณก็บอกว่าดูแลพ่อแม่ เราไม่มาเราจะมา
ถูกครับ
คือ
นั่นคือหลัก
ที่ หนูก็เกิดไม่มาเพราะว่า คือหนูทำงานแบบนั้นจบแบบนี้ค่ะปวดเรื่องนี้แต่ว่า หนูก็เคยได้มาหมดนะแต่ว่า หนูรู้ว่า มันเป็นหน้าที่
เอเมน
ไม่ได้บอกว่าหนู จะไปนะแต่หมายถึงอย่างน้อยเราต้องรู้ว่า อะไรที่ถูกต้องกับพระเจ้า
ครับ ไม่ผิดไม่ผิดครับไม่ผิดนะไม่ผิดเพราะอะไรครับพระเจ้าต้องการความจริงใช่ไหมครับจากตัวเรา
กล้าพูดได้
เหมือนเราถวายเนี่ยบางคนบอกอุ้ย ลูกไม่มีถวายพระเจ้าไม่ได้ว่าไม่ถวายลงโทษไม่ใช่ครับแต่พระเจ้าหนุนใจว่าลูก เมื่อเจ้ามีใจเนี่ย เรามีทางเห็นไหมครับเลยพี่พูดชัดเจนถ้าเรามีใจพระเจ้ามีทางให้มา หลายคนที่ไม่มาเพราะว่าทำไมครับใจมันไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ใจมันอยู่ที่อื่นใช่ไหมครับ คือพระคัมภีร์พูดชัดนะถ้าเราดูในบริบทของ ในพระธรรมยอห์นใช่ไหม อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก อะไรบ้างล่ะครับคือโลกใช่ไหม ฉะนั้นผมว่าหลายคนจะเข้าใจบริบทตรงนี้ อย่ารักโลก หรือสิ่งของในโลก เพราะคนที่รักโลกก็จะทำไมครับจะสูญเสียใช่ไหมชีวิตจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกจะเสียชีวิตใช่ไหมครับ แต่ถ้าได้พระเจ้า สิ่งของทั้งโลกจะมาหาเราเอเมนไหมครับเพราะคำตอบมันอยู่ในมัทธิวบท6ข้อ33แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาคำว่าแต่หมายความว่าเราต้องดูย้อนออกไปอีกใช่ไหมครับ ข้อ30ข้อ29ข้ออะไรต่างคือย้อนไปอีกบริบทหนึ่งอ่ะเราถึงจะรู้ว่าทำไมพระเจ้าบอกแต่ใช่ไหมครับอันนี้คือขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณปุ๊กเนาะ ที่รู้ว่าพระเจ้าพระประสงค์อะไร ฉะนั้นวันอาทิตย์พระเจ้าจัดไว้เป็นวันอะไรครับพิเศษ ก็หมายความว่าดีกว่าวันอื่นๆเอเมนไหมครับ ที่พระเจ้าจะเตรียมพระพรเตรียมคำหนุนใจผมเองเวลานมัสการก็จะมีความสุขมาก เหมือนในขณะที่ไม่พร้อมเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา พี่น้องทุกคนก็รอก็มานอนตรงนั้นนะครับที่ยังไม่ได้เก็บบอกเพราะหลายคนก็ห่วงผมว่าจะอยู่ไม่ได้แต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อวานไปประชุมผมก็นั่งทั้งวัน นั่งประชุมหัวโต๊ะก็พระเจ้าก็นำครับ แล้วมันอัศจรรย์คือสุขภาพมันดีขึ้นผมบอกพระเจ้าโอ้พระองค์ประเสริฐมาก ลูกคงไม่สามารถที่จะไปพึ่งใครนอกจากพระเยซู แม้แต่แพทย์หมอยังไม่ให้รายละเอียดครับแต่พระเจ้าให้รายละเอียดทุกขั้นตอนครับอันนี้นี่คือพระเจ้าของเราอันนี้ผมกล้าพูดอย่างนี้ ทำไมพระเจ้าให้ผมมีประสบการณ์เพราะผมเองจะได้ไม่ เป็นผู้ที่ละเมิด และไม่เป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องพูดได้ครับแต่การกระทำต้องสำคัญเห็นไหมครับ หลักการพระเจ้าคือเราบอกโอ้ยไปโบสถ์เดี๋ยวไปบางคนไปมาโบสถ์มาอะไรครับมาโบสถ์ก็ยังคิดถึง บางทีเราเอาของเอาอะไรไว้บางทีอุ้ยลืมบอกว่าฝนตก เปียกหมดแล้วบางทีเสื้อผ้าตาไว้เปียกหมดแล้วสร้างจริงๆเราไปสร้างใหม่อะไรใหม่มันไม่ได้ยากใช่ไหมครับแต่การที่ไม่ได้มาหาพระเจ้ามันขาดพระพรไปอีกหนึ่งวันอะไรนี้ใช่ไหมครับดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราครับ บางครั้งอาจจะอธิบายเนาะอาจจะเพิ่มเติมจากคำถามของคุณบุ๊ก อาจจะนอกแต่ไม่ได้นอกครับในพระคำของพระเจ้า เป็นสิ่งที่ดีครับผมเห็นด้วยนะอย่างบางทีคริสตจักรเรายังเล็กอยู่คือทุกคนสามารถที่จะสื่อสารได้ ผมถือว่าไม่เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกผมมองว่านั่นคือเป็นคำพยานด้วย ทุกคนจะได้ร่วมกัน ฟังและก็หนุนใจหรืออธิษฐานเพื่อกันนะครับนี่คริสตจักรเราเป็นอย่างนี้ครับ แต่ถ้ามีคนเป็น50เป็น60อันนั้นอาจจะลำบากหน่อยใช่ไหมครับนอกจากเราจะเรียนในชั้นละวีแต่ละชั้นแล้วก็อันนั้นไปคุยกันได้รายละเอียดใช่ไหมครับ อันนี้ผมคิดว่าถ้าเราไม่เข้าใจหรือเราต้องการสื่อสารได้เลยนะครับในคริสตจักร ที่เรายังพร้อมกันที่จะเดินก้าวไปเพื่อจะนำอีกหลายคนมาครับผ่านชีวิตของเรา มาหาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดของเรา ดังนั้นพี่น้องครับ ในพระคัมภีร์ ที่อาจารย์เปาโลถามและมีคำตอบเดียวก็คือว่าถ้าพระเจ้ากับเราอยู่ฝ่ายเดียวกัน